ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนึ่งในบริษัทชั้นนำด้านธุรกิจเคมีเกษตรในประเทศไทย ดำเนินธุรกิจด้านการผลิต นำเข้าส่งออก และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อารักขาพืช ปุ๋ย และธาตุอาหารเสริมมาอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จของบริษัท เกิดจากความใส่ใจตั้งแต่กระบวนการคัดสรรวัตถุดิบ กระบวนการผลิต การตรวจสอบ การวิจัยในห้องปฏิบัติการ จนได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ก่อนนำไปทดสอบกับแปลงเกษตรจริง เพื่อพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพที่ดี มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ จากวิสัยทัศน์อันแน่วแน่ของทีมผู้บริหารในการมุ่งมั่นพัฒนา เพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย คือเรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์และวิชาการแล้ว ยังมีวัฒนธรรมองค์กรที่บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลใช้เป็นแนวทางการทำงาน สอดคล้องไปกับการบริหารเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จดังนี้ S Seniority O Order T Tradition U Unity S Spirit และทั้งหมดนี้คือวัฒนธรรมองค์กรที่ได้หลอมรวมเป็นโซตัสหรือบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดในปัจจุบัน ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า การรวมตัวกันของกลุ่มบุคคลที่มีความรู้ความสามารถจากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาด้านการเกษตรที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของประเทศ พร้อมด้วยประสบการณ์ในวงการเคมีเกษตรมานานกว่า สี่สิบ ปี เป็นจุดเริ่มต้นของบริษัทเคมีเกษตรบริษัทหนึ่ง ภายใต้ชื่อ บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลได้เติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดังจะเห็นได้จาก การเติบโตของยอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อารักขาพืช ปุ๋ย และธาตุอาหารเสริม ทั้งในประเทศและส่งออกที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี จำนวนพนักงานทั้งหมดกว่า สองร้อยแปดสิบ คน ประกอบไปด้วยทีมนักเกษตรกว่า แปดสิบห้า คน ที่พร้อมจะให้บริการแก่ลูกค้าและเกษตรกร อาคารสำนักงานใหญ่ที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมเฉพาะตัว และแวดล้อมไปด้วยความเขียวขจีของต้นไม้บนพื้นที่กว่า สอง ไร่ โรงงานผลิตในระดับมาตรฐานสากล อาคารปฏิบัติการวิจัยและควบคุมคุณภาพอันทันสมัย ภายใต้ความร่วมมือกับ บริษัทมิตซุยเคมิคอลอโกรอิงค์ประเทศญี่ปุ่น จากความสามารถในการบริหารจัดการโรงงานในหลาย ๆ ด้าน ทำให้บริษัทได้รับการรับรองมาตรฐานในระดับสากล ทั้งด้านมาตรฐานการผลิต ความปลอดภัย สิ่งแวดล้อม มาตรฐานห้องปฏิบัติการและควบคุมคุณภาพ ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ผลิตจากโรงงานของบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลได้รับความไว้วางใจจากทั้งเกษตรกรในประเทศ และอีกหลายประเทศในกลุ่มอาเซียน ปัจจุบัน บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลมีผลิตภัณฑ์อารักขาพืช ปุ๋ย และอาหารเสริมพืชกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ชนิด ที่มีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช และช่วยในการจัดการพืช ทั้งในด้านการออกดอก ติดผล และเพิ่มปริมาณผลผลิตที่มีชื่อเสียง และเป็นที่จดจำของเกษตรกร บริษัทคู่ค้าต่างประเทศที่มีชื่อเสียงในระดับสากลจำนวนมาก ที่มีความเชื่อมั่น และไว้วางใจให้บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์สู่เกษตรกร รับรองคุณภาพมาตรฐานด้วยรางวัล Agro Awards ประเทศอังกฤษ ในสาขา The Best Company from an Emerging Region ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประกาศนียบัตรผู้ผลิตวัตถุอันตรายทางการเกษตรที่มีคุณภาพ หรือ Q Factory ให้เป็นโรงงานเคมีเกษตรโรงงานแรก ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมวิชาการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โล่ประกาศเกียรติคุณธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม ให้เป็นโรงงานที่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมร่วมกับชุมชนในท้องถิ่น จากกระทรวงอุตสาหกรรมในปี สองพันห้าร้อยห้า สิบเจ็ด โล่ อย. Quality Award ให้แก่สถานประกอบการดีจริยธรรมเด่นด้านวัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือนหรือทางสาธารณสุขอย่างปลอดภัย และมีการรักษาคุณภาพมาตรฐานการผลิตด้วยดีมาโดยตลอดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันกลุ่มบริษัทโซตัสประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจต่างๆดังนี้ บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ดำเนินธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์อารักขาพืชปุ๋ยและธาตุอาหารพืช บริษัท แก๊ป อินดัสทรี จำกัดโรงงานผลิตและแบ่งบรรจุผลิตภัณฑ์อารักขาพืชปุ๋ยและธาตุอาหารพืช รวมถึงงานวิจัยและพัฒนาคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ บริษัท Origin Platinum บริษัทร่วมทุนกับบริษัท Origin Exterminator ประเทศสิงคโปร์ ผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจการจัดการปลวกและแมลงอื่นๆแบบครบวงจร ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม บริษัทโคโนอิเกะเอเชียไทยแลนด์ บริษัทร่วมทุนกับบริษัทโคโนอิเกะและวิวเทคประเทศญี่ปุ่น ประกอบธุรกิจด้านการนำเข้าและส่งออก บริษัทโคโนอิเกะคูโลจิสติกไทยแลนด์ บริษัทร่วมทุนกับบริษัทโคโนอิเกะและวิวเทคประเทศญี่ปุ่น ประกอบธุรกิจด้านห้องเย็นและขนส่งผลิตภัณฑ์อาหาร บริษัทโคโนอิเกะโซตัสเวนเจอร์ บริษัทร่วมทุนเพื่อการลงทุนในธุรกิจที่น่าสนใจ เช่น ธุรกิจท่องเที่ยว ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจด้านการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายกับบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ในส่วนของธุรกิจการเกษตรในอนาคต บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนล ยังคงมุ่งมั่นในการเป็นบริษัทชั้นนำด้วยวิสัยทัศน์ เป็นแหล่งรวบรวมความรู้และประสบการณ์ด้านการเกษตร การฝึกอบรมและถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตเคมีเกษตรชั้นนำของโลกเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่เหมาะสมกับการใช้ในประเทศไทยและประเทศอื่นๆในแถบเอเชีย วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ปุ๋ยและธาตุอาหารพืช เพื่อช่วยเพิ่มคุณภาพและผลผลิตในพืชชนิดต่างๆเพิ่มสัดส่วนธุรกิจส่งออกไปยังต่างประเทศมากขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆและการร่วมมือกับบริษัทคู่ค้า โซตัสในวันนี้ ยังคงยึดมั่นในจรรยาบรรณของการดำเนินธุรกิจ การสร้างความแข็งแกร่งด้านวิชาการ งานวิจัยพัฒนา และการคัดสรรผลิตภัณฑ์คุณภาพต่างๆ เพื่อให้เกษตรกร สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย เพื่อเป้าหมายในการเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยให้ภาคเกษตรกรรมของไทย เติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนและมั่นคง โซตัส อินเตอร์เนชั่นแนล มุ่งมั่น พัฒนา เพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกร